ครับ สวัสดีครับคลิปนี้เป็นฮานอยพิเศษนะครับของวันที่ 21 นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 0 กับ 6 นะครับ ครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้ชุดเจาะนะครับ ชุดกันครับ ชุดเจาะก็มี 0 3 0 4 0 5 แล้วก็ 6 3 6 4 6 6 5 นะครับ กันก็มี 9 3 9 4 9 5 8 3 8 4 8 5 นะครับ ชุดกันครับ เราก็จะไปต่อกันด้วยฮานอยปกตินะครับ ของวันที่ 21 เหมือนกันนะครับ ก็ให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 6 กับ 7 นะครับ ตัว จ้า ครับ ตัวกันก็ <laughs> หลาน ครับ ส่วนตัวเจาะก็มี 6 4 6 8 6แล้วก็ 9 4 นะครับ 7 4 7 8 แล้วก็ 9 8 นะครับ ส่วนตัวกันก็มี 0 6 0 7 0 9 แล้วก็ 9 6 9 7 นะครับ <laughs> มาหลาน เก๋ครับต่อด้วยฮานอย V นะครับ VIP ของวันนี้ให้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 1 กับ 4 นะครับ ของวันนี้ครับ ครับ นี่ครับ ชุดเจาะนะครับ ก็มี 1 2 1 7 1 8 แล้วก็ 4 2 4 7 4 8 อันนี้เป็นกันนะครับ กันก็มี 5 0 5 6 5 9 นะครับ ครับ ส่วนเมื่อวานก็ ขอเวลาสักนิดนะครับ สรุปผลของเมื่อวานนะครับ ของฮานอย นี่นะครับ เมื่อวานผลของเมื่อวานนี้ก็เข้าไปครับ นี่นะครับให้วิ่งรูด 3 กับ 8 รอง 4 นะครับ ก็เข้าไปทั้ง 2 ตัวเลยครับ 3 4 นี่นะครับ3 4 ตัวไหนเอ่ยอยู่ไหนนี่นะครับ นี่ครับ ครับมาเข้าตัวกันนะครับ ตัวเจาะชุดตัวเจาะไม่เข้าไปเข้าตัวกันของฮานอยพิเศษครับ แล้วเราก็ นี่ครับทวนของฮานอยปกตินะครับ ของเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ให้วิ่งรูด 8 กับ 9 นะครับรองคือ 4 ครับ ผลสรุปก็8 4 8 นะครับ <laughs> ก็เป็นตัวกันอีกนั่นแหละครับ <laughs> เข้าตัวกัน <laughs> ส่วนฮานอยวีก็หลุดนะครับ ทั้งเจาะทั้งวิ่งทั้งลูดหลุดหมดเลย ครับ ถ้ายังไงก็ของวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ จ้ะจ้ะจ้ะ แหมหลานกวนหลานกวนครับ นี่นะครับ ครับเห็นไหมครับนี่นะครับ <laughs> ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้กันนะครับ เฮงๆทุกท่านครับสวัสดีครับ